สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมกับ MR Level TK กันอีกแล้วครับ นี้เราจะมาเล่นโหมด Sophistyle นะ เดี๋ยวผมขอเลือกนะ โหมด <coughs> ทั่วไปนะ เดี๋ยว เป็น ผู้เลย ผู้ แล้วก็ไปก็ ตอนนี้เราก็โดดร่มมาแล้วนะครับ เพื่อมัน เพื่อนพาไปลงนะทำไม ไม่ไปด้วยนะ บอกแล้วสมหน้าใครบอกให้ไป ตรงโรงไฟฟ้าก็มีคนว่ะ เราไปฟาร์มที่ บาสกิหรือกัน หวังว่าพลชนกน่าจะไม่มีคนนะ เจอกันข้าไปถึงที่บาสกิ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บาสกิแล้ว ดูเหมือนว่า เราน่าจะเจอคนด้วยนะ เฮ้ยเห็นไอวอ ต้องระวัง เราไปฟาร์มตรงนั้นนะ โอเคนะท่านผู้ชม สองขวาง กูตายแน่นอน ตรงนี้ก็ไม่มีให้ฟาร์มว่ะ ไปฟาร์มตรงนู้น โอ้โหได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะมีคนไหมเนี่ย ตอน EP ที่2ยังไม่เจอคน เจอข้าจะเจอก็ต้องฆ่าได้ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงไหม ขั้นตรวจจับอ่ะ เราควรไปฟาร์มที่สะพานก็ได้นะ มันจะมีของทำไมนะ <coughs> ขอโทษด้วยเสลดติดคอ <coughs> เอา สอดพี่ปีจิปี หมวกสอง เครื่องร่อน หมวกสองกระสุน อยากได้กระเป๋าบ้าง เอากระสุนนี้ออกเอา กล่องพยาบาลมา ผมว่าไปหาฟาร์มที่บ้านใกล้ๆก็ได้นะดูจากแผนที่เอา โอเคตรงนั้น เฮ้ย ผมว่าบ้านหลังนั้นต้องมีกับระเบิดแน่ น่าน ไม่มีเนี่ย กูอยากได้กระเป๋า เคลื่อนร่อนมาอีกแล้ว อยากเจอกระเป๋าอะไรก่อน รอให้มันไปก่อนดูดิ คนจริงสักกันด้วย เฮ้ย กำลังไปบวกกับมันนะโอ้ ท่านผู้ชมครับ เท่านี้ขอลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ผมน่ะ ฆ่าคนไม่ได้สักคนเลย วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แต่เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย